สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ เก้า นะครับ ชื่อตอนว่าส่งมอบสินค้าแบบโดนใจครับ กระบวนการในการขายนะครับ จนกระทั่งถึงสุดท้ายเมื่อเราได้สินค้าออกมาเรียบร้อย พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคนที่ใช้บริการของเราแล้วนะครับ ในบางสินค้านะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลา แต่ในบางสินค้านั้นเนี่ยก็อาจจะปัจจุบันทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นในการส่งมอบสินค้ามันมีกระบวนการครับ ทบทวนนะครับถึงกระบวนการในการจัดส่งอีกครั้งหนึ่งสร้างความประทับใจนะครับ เราลองจินตนาการภาพของเรานะครับว่าเราเดินไปที่ห้างหรูแห่งหนึ่ง เราซื้อสินค้าแบรนด์เนม เราเลือกเราตัดสินใจที่จะซื้อเลือกชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นักขายหรือคนขายของสินค้าแบรนด์เนมนั้นจะให้เรารอครับ เขาจะนำสินค้าของเรานั้นกลับเข้าไปที่หลังร้าน ไปห่อนะครับใส่กล่องอย่างดีผูกโบสวยงามใส่ถุงอย่างสวยงาม เรียบร้อยออกมา แล้วเดินมาแสดงความขอบคุณให้กับเรา แล้วก็ส่งมอบสินค้านั้นให้กับเรา แล้วก็จะถามว่าจะเช็คของอีกรอบหนึ่งไหมคะ แล้วก็พาเราไปที่อีกมุมหนึ่งใช่ไหมครับ ไปตรวจนะครับ แกะกล่องที่บรรจงส่งมาอย่างดีใส่มาอย่างดี แกะเช็คของว่าตรงตามที่ต้องการหรือไม่ พอตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็คงคิดว่าเราอยากจะทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ เราอาจจะอยากใช้เลยหรือเราอาจจะแบบอะไรก็ตามไม่ครับ คนขายนะครับจะรู้สึกทนุถนอม รักสินค้าของเรามากกว่าที่เรารักอีกนะครับ ทนุถนอมอย่างดีนะครับ เบาๆหยิบวางใส่กล่อง แล้วก็บรรจุใส่กล่องอย่างสวยงามอีกครั้งหนึ่งส่งมอบให้กับเราเป็นครั้งที่สองใช่ไหมครับ นั่นแหละครับเป็นการเริ่มสร้างความประทับใจที่เป็นการส่งสินค้าแบบโดนใจ วันนี้เรามาขายของเนี่ยนะครับคำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ กระบวนการสานสัมพันธ์ระหว่างเรากับลูกค้ากำลังจะเริ่มต้น ลูกค้าได้รับสินค้าของเราแบบด้วยรูปแบบอย่างไร ลูกค้าได้ตัดสินใจจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญคือลูกค้ายังไม่ได้เริ่มใช้สินค้าของเรา สินค้าที่ปัจจุบันทันด่วนส่งของปุ๊บเราอาจจะทำลวกๆนะครับ นักขายหลายคนเนี่ยไม่ได้สร้างความประทับใจและลืมไปและคิดว่าตัวเองขายของได้แล้ว แล้วก็ส่งมอบแบบไม่มีพิธีการ วันนี้เรามาเริ่มต้นจัดระบบของกระบวนการในการจัดส่งสินค้าของเราให้โดนใจดีไหมครับ ตั้งแต่เริ่มตรวจสอบ สินค้าที่มีคุณภาพตรงตามวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าซื้อหรือไม่ อย่าลืมนะครับ ของเราแบรนด์ของเรายี่ห้อของเราส่งสินค้าทุกชิ้น เราต้องมีการตรวจสอบถึงคุณภาพ ตรงตามที่เราพูด ตรงตามที่เราคุย แพ็กเกจจิ้งหรือการแพ็คใส่กล่องใส่บรรจุภัณฑ์ของเรานั้นเนี่ยสวยงามตรงตามที่ตกลงกับเขาไว้หรือไม่ ยิ่งการขายในปัจจุบันที่เราขายออนไลน์ ขายผ่านอะไรต่อมีอะไรนะครับ ซึ่งเราไม่เจอกันเนี่ยนะครับ ลูกค้าคลิกแล้วก็รอรับของจากเราเนี่ยนะครับ ความละเอียดละออในการแพ็คในการบรรจุในการจัดส่ง เราอาจจะ control รูปแบบข้างนอกไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่ไปรษณีย์เอ่ยหรืออะไรเราอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมของของเราได้ กระบวนการบรรจุข้างในได้ที่เราใส่ความรักและความห่วงใยเข้าไปในสินค้าของเรานะครับ บรรจุให้ดีนะครับ ปกป้องความกระทบกระเทือนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยอย่างดี ตรวจสอบสินค้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นนักขายสัญญาสัญญาของที่เป็นสัญญา เราต้องอ่านสัญญาต้องตรวจสอบอย่างละเอียดรอบคอบนะครับว่าถูกต้องตามที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าไว้หรือไม่ อย่าสร้างเซอร์ไพรส์นะครับ อย่าสร้างความประหลาดใจให้กับลูกค้านะครับว่าซื้ออย่างได้อย่างซื้ออีกอย่างได้อีกอย่างนะครับ ไม่ใช่เราอาจจะตีหัวเข้าบ้านได้ เราขายของเขาได้แค่เพียงครั้งเดียวนะครับ ลูกค้าถ้าเราทำผิดพลาดอย่างนั้นกับเขา หรือไม่ว่าจะจงใจหรือไม่ก็ตาม เราหลอกเขาหรือเราไม่ได้หลอกเขาก็ตาม แต่การซื้อซ้ำจะไม่เกิดขึ้นนะครับ รายได้ที่ดีการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตจากงานขายได้ ต้นทุนที่ดีที่สุดคือต้นทุนที่ลูกค้าบอกต่อ ต้นทุนที่ไม่ต้องทำการตลาดกับลูกค้าใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นส่งสินค้าให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเรานั้น เกิดความประทับใจและระลึกได้ในวันที่มาซื้อสินค้าของเราว่าสินค้านี้เขารู้สึกเสียดายมากเลย ถ้าเขาไม่ได้ซื้อ สินค้านี้จะเป็นการผิดพลาดมากเลย ถ้าเขาไม่ตัดสินใจซื้อวันนั้น อย่าให้เขากลายเป็นมีความรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดมากเลยที่ซื้อในวันนั้น เขาไม่น่าซื้อเลย ซื้อออกมามันไม่ใช่อย่างนั้น ของที่เขาต้องการที่คุยกันไว้มันไม่ใช่อย่างนั้น ห้ามนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากที่สุดเลยนะครับ ในการสร้างสายสัมพันธ์ที่ระยะยาวกับลูกค้า ส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ ถ้าเป็นการสินค้ายิ่งราคาสูงนะครับ หรือต้องการรายละเอียดมากเพิ่มเติมนะครับ ส่งไปให้ลูกค้าตัวต่อตัวอาจจะ by hand นะครับ หรือส่งด้วยมือเอานำไปให้ลูกค้าด้วยตัวเองทำพิธีการส่งมอบให้ดีนะครับ ลูกค้าจะมีความภาคภูมิใจนะครับ ในสมัยที่ผมขายประกันชีวิตให้กับลูกค้านั้นเนี่ยเมื่อผมส่งมอบกรมธรรม์ให้กับลูกค้า ผมทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าการซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต นอกจากนั้นการที่ยอมรับว่าตัวเองอาจจะขาดทุนจากการซื้อประกันชีวิต เพราะอาจจะไม่เสียชีวิตในระหว่างที่ประกันชีวิตนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่าและยินดีที่จะรับการขาดทุนนั้นเอาไว้ จะป้องกันปัญหาในอนาคตนะครับที่ลูกค้าบอกว่า ซื้อไปอ่ะไม่เห็นได้ใช้เลย แล้วมันเป็นยังไงเราต้องบอกเขาตั้งแต่แรกนะครับว่าสินค้าบางตัวนั้นซื้อเพื่อแผนของการปกป้อง ไม่ได้ซื้อแผนของการที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมารักษามาใช้ค่าใช้จ่ายเยอะๆ หรือขาดทุนจากการใช้บริการจากเรา เพราะมันต้องแลกกันด้วยหลายสิ่งหลายอย่างใช่ไหมครับ นั่นแหละเวลาที่เราส่งมอบสินค้านั้นเนี่ยต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูกทุกครั้งที่มีการพูดคุยนะครับ เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เวลาซื้อสินค้าจากเราไปแล้ว จะมีหลายๆคนนะครับ มีคู่แข่งของเรา มีคู่แข่งของเรานะครับ มีบุคคลที่ประสงค์ดีกับเรา ประสงค์ดีมากเลยนะครับ ในการบอกลูกค้าของเราว่าไม่ดีหรอก สินค้าของเรามันเป็นอย่างนี้ ซื้อกับเราเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ดีอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ดีอย่างนู้น จะมีคนคอยที่จะโจมตีเราตลอดเวลา ดังนั้นส่วนที่สำคัญนะครับ ถ้าเราสามารถผูกใจลูกค้า ถ้าเราสามารถทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นตั้งแต่วันแรกที่รับสินค้าจากเรา สร้างความประทับใจ ลูกค้าก็จะมีความรู้สึกว่านั่นแหละ ใครจะมาพูดอะไรก็ตาม เขาไม่เชื่อหรอก เพราะเขาเชื่อใน judgment ในสัญชาตญาณในความเชื่อของเขาเองว่าเขาตัดสินใจถูก และแน่นอนนะครับ การทำงานอย่างต่อเนื่องจะเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งให้กับลูกค้าว่า การที่ตัดสินใจซื้อของนั้น เป็นการตัดสินใจที่ถูก และที่ถูกยิ่งกว่านั้นอีกคือ ตัดสินใจที่จะซื้อสินค้านั้นจากคนขายที่เป็นมืออาชีพอย่างเรา และตัดสินใจถูกยิ่งกว่านั้นอีกก็คือการตัดสินใจซื้อของนั้นจากมืออาชีพในวันนั้น วันที่เขาคิดว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดนั้นได้เกิดขึ้น ไม่มีอะไรละครับ ในวันที่ส่งมอบกรม ตัดนะฮะช่วงนี้นิดนึง ไม่มีอะไรหรอกครับ ในวันที่ส่งมอบสินค้านั้น สินค้านั้นต้องตรงตามวัตถุประสงค์ แก้ปัญหาให้เขาได้ หรือป้องกันปัญหาให้เขาได้ และได้จัดให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาได้คุยกับเรา อย่าให้มีเซอร์ไพรส์อย่าให้มีเรื่องประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่คุยกับเราอย่างหนึ่งซื้อของจ่ายเงินกับเราอย่างหนึ่งรับของอย่างหนึ่งนะครับ สายสัมพันธ์เราจะหักสะบั้นทันทีนะครับ ต้นทุนที่ดีที่สุดและต่ำที่สุดคือลูกค้าเก่าครับ ลูกค้าเก่าบอกต่อคือการทำตลาดที่ดีที่สุด เราจะได้เงินล้านหลายๆล้าน และชีวิตเราจะเปลี่ยนไปถ้าเรามีลูกค้าที่ใช้ประจำกับเรา โดยที่เราไม่ต้องออกไปหาลูกค้ารายใหม่ หาสร้างนะครับ สตีฟ จ็อบส์สร้างเป็นสาวกนะครับของ iPhone นะฮะ ทุกวันนี้เรารอ iPhone เจ็ด เพราะเราเป็นสาวกของ iPhone เจ็ด นะครับ มีกลุ่มลูกค้าที่ไม่ต้องสร้างใหม่ทุกคนเชื่อมั่นในสินค้าเมื่อออกวางตลาดทุกคนต้องการ นั่นแหละครับ คือจุดโดนใจของลูกค้านำสินค้าที่ดีมีคุณภาพถึงลูกค้าตลอดเวลา เงินล้านจะไม่ไปไหนละครับ แล้วการขายเราจะรู้สึกว่ามันง่ายมากครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งง่ายนะครับ แล้วก็ยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับ ที่อยู่มาถึงตอนที่ เก้า เพราะคุณได้ตัดสินใจแล้วว่างานขายคืองานที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณครับ พบกันตอนหน้าครับจะเป็นตอนสุดท้ายด้วยเรื่องระบบการสร้างความร่ำรวยจากงานขายครับ